สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาเจอกันกับ งานหลังคาเหล็กอีกทีนึงนะครับผม เพราะว่ามีบางท่านนะครับก็ยังสงสัยอยู่นะครับ ผมก็เลยโทรมาถามผมนะครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะมา บอกรายละเอียด เรื่องงานเหล็กอีกทีนึงนะครับผมอีกครั้งนึง เอาแบบละเอียดเลยนะครับ แต่ว่าวันนี้เราจะมาทำหลังที่ใหญ่ขึ้นนะครับ เป็นแบบโมเดิร์นนะครับผมหรือที่หมาแหงนนะครับ แล้วแต่จะเรียกกันนะครับผม ครับแต่ว่าหลังนี้จะเป็นสามล็อกนะครับ ปกติผมจะทำสองล็อก แต่ว่าเรื่องเล่นสเต็ปยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะครับ เดี๋ยวเราเอาแบบทรงก่อนแล้วกันนะครับ ผมเอาวิธีการทำนะครับ ผมเอาเทคนิคการทำ ในรูปแบบของทีมงานช่าง Pipat นะครับผม อันนี้ห้องจะใหญ่ขึ้นนะครับ เราเอาแบบไม่มีเสากลางนะครับ ห้องโถงจะไม่เอาเสากลางนะครับ สำหรับทำร้านค้าหรืออะไรก็ได้นะครับ ก็เป็นห้องพักบ้านพักก็ได้นะครับ เรื่องหลังคาสเต็ปเดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะครับผม ผมจะเอาแบบเทคนิคง่ายๆนะครับ เทคนิคการทำนะครับเนี่ยครับตรงจุดที่ลูกศรชี้คือเสาตัวนี้จะไม่เอานะครับผม เราจะเอาออก เพื่อจะให้เป็นห้องโถงเพราะบ้านบางหลังเนี่ยต้องการห้องโถงที่กว้างๆนะครับผม วิธีทำก็เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเหล็กเราอาจจะ ใช้เป็นเหล็กสี่นิ้วนะครับสี่คูณสองนะครับสำหรับช่วงที่เราไม่มีเสานะครับ แต่ว่าก็ถ้าเป็นเหล็กสี่คูณสองก็ต้องเหล็กสี่คูณสองทั้งหลังนะครับ เนี่ยครับขั้นแรกขั้นแรกนะครับผม เราก็ทำเหล็กเหมือนเหมือนเดิมนะครับเนี่ยครับแล้วก็ตัวตั้งตัวตั้งนะครับ ผมเราจะเอาแค่จุดเสาก่อนนะครับ เราวัดดีๆนะครับ คือตัวนี้ดั้งด้านหน้าเนี่ยผมจะเอาอยู่ที่หนึ่งเมตรนะครับ ความยาวของตัวล่างเสาริมเสานอกถึงเสานอกตัวหน้าหลังในสิบสองเมตรนะครับ เนี่ยครับพอเราใส่ตัวหลักเสร็จนะครับ ตัวที่ตั้งตรงเสานะครับ ตัวถักนะครับ ผมแล้วเราก็ค่อยเสริมเอานะครับ อันนี้แล้วแต่นะครับเหล็กเพราะว่าเหล็กช่วงนี้แพงเราก็จะอาจจะสลับใช้เหล็กเหล็กตัวอื่นมั่งนะครับ ตัวสามคูณนิ้วครึ่งมั่งก็ได้นะครับ แล้วแต่น้ำหนักของหลังคาแล้วแต่ความแข็งแรงนะครับ ที่เราต้องการนะครับผม เพราะว่าผมจะต้องทำดูเป็นเหล็กเป็นตัวอย่างเป็นเหล็กใหญ่ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็เอาไปเอาไปดัดแปลงเอานะครับ เอาไป เอาไปเป็นแนวทางแล้วกันนะครับ นะครับ ขั้นแรกก็คือเราต้องแฝบเหล็กทั้งสี่ตัวก่อนนะครับ แล้วการต่อเหล็กนะครับ ถ้า ถ้าถ้าเหล็กอย่างนี้เหล็กตัวล่างเนี่ยสิบสองเมตร เราไม่สามารถต่อสลับกันได้ แต่ถ้าเป็นช่วงสลับเราก็ต่อสลับเอาแล้วกันนะครับผม ครับ ขั้นแรกเลยเราก็เซตเพจนะครับผมหลังจากเราแฝบเหล็กแล้วนะครับ เพจก็เสายี่สิบเราก็ใช้ยี่สิบเซนนะครับผมแปดนิ้วนะครับ เจาะรูเอานะครับ ให้เหล็กร้อยขึ้นข้างบนแล้วเราค่อยตัดเหล็กออกนะครับ พอเราได้แล้วเซตเพจแล้วให้ได้ระดับทุกต้นนะครับ เสร็จแล้วเราก็ยกถักตัวแรกขึ้นเลยใช้คนยกได้นะครับ ผม จะมีในคลิปก่อนๆโอ้เมื่อปีหกสี่นะครับ ก็จะมีการยกเหล็กให้ดูอยู่นะครับ แต่วิธีการยกเนี่ยเราต้องมีตัวค้ำค้ำข้างไว้ด้วยนะครับกันล้มนะครับ ยกขึ้นทั้งร้านก็ยกขึ้นได้เลยนะเพราะว่าเสาสามเมตรนะครับ หน้ากว้างของห้องเนี่ยห้องละสี่เมตรสี่เมตรหมดเลยนะครับ ล็อกละสี่เมตรสี่เมตร center หมดนะครับ คือตัวแรกเนี่ยครับตัวแรกเราต้องตั้งเสาสีน้ำเงินนะครับผมให้ให้ใส่สีผมใส่สีน้ำเงินไว้ให้เพราะว่า จะได้ดูว่าเราค้ำยันนะครับคือต้องมีค้ำยันนะครับเพราะว่าเอาให้ได้ดิ่งแล้วเวลาเราขึ้นจะจะได้ไม่เอ็นลงนะครับ ขึ้นสี่คนห้าคนไหวครับ เหล็กสี่นิ้วนะครับผมผมเคยทำให้ดูอยู่นะครับผมวิธีขึ้นง่ายๆไม่ต้องใช้เครนนะครับแต่ถ้ายาวกว่านั้นก็อาจจะใช้เครนแต่ถ้าเหล็กที่หนาขึ้นก็ไม่แน่นะครับก็ถ้าหนักมากก็ต้องใช้เครนนะครับ การประกอบตัวตั้งนะครับตัวถักอ่ะเรา ผมของผมเนี่ยจะใช้หกสิบเซนนะเพื่อยิงไม้ฝาไปด้วยนะครับยิงตัวฝาผนัง ส่วนตัวที่ลูกศรชี้คือผมจะไม่ใส่ค้ำยันนะครับในแบบนี้จะไม่ใส่เพราะว่าถ้าใส่แล้วมันเกะกะจริงๆแล้วหน้างานจริงเราต้องใส่นะครับ ทำค้ำยันไว้นะเพื่อเวลาเรายึดจะได้ ไม่เอ็นไปเอ็นมาเราใส่ตัวริมก่อนนะครับอย่างเมื่อกี้นะครับเราใส่ตัวริมซ้ายขวาก่อน แล้วค่อยมาใส่ตัวกลางนะครับผมเนี่ยครับค้ำยันก็อย่างนี้ เพราะเวลานั้นเราจะได้ดึงเชือกดึงเอ็นได้นะครับแนวหัวจะได้ตรงกัน จะง่ายนะครับ แล้วการแฝบเหล็กนี่ต้องให้ตรงกันนะครับอย่าให้บิดให้งอนะครับผมเนี่ยพอเราค้ำยันเสร็จ เสร็จแล้วนะครับเราใส่ตัวรับจันทันนะครับ ตัวรับจันทันจะไม่เท่ากันนะครับจะลดระดับไปเรื่อยตามระดับ slope หลังคาแล้วก็ช่องแต่ละช่องจะไม่เท่ากันลองวัดดีๆนะครับ ให้ต่ำกว่าตัวเมนหลักนะครับตัวถักเมนหลักเพราะว่าตัวถักเมนหลักตัวบนเนี่ยจะเป็นจันทันไปในตัวนะครับ อย่างที่ในคลิปก่อนๆที่เคยทำให้ดูนะครับผม คือเราจะใช้เมนหลักเป็นจันทันเลยนะครับตัวบนนะครับเราก็จะเผื่อไว้อย่างเหล็กสี่นิ้วเราก็จะเผื่อไว้สี่นิ้วนะครับ ตัวรับตัวรับจันทันนะครับผมตัวรับจันทันก็คือตัวซอยกลาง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 ไปนะครับ จะไล่ลำดับไปนะครับ ส่วนตัวหลังเนี่ยจะขึ้นยี่สิบเซนนะครับผมตัวหางด้านหางด้านหลังคือตัวรับจันทันนะครับเราก็ใช้เหล็กสองเส้นเลย ก็เป็นเหล็กสี่นิ้วทั้งสองเส้นนะครับจะเป็นเหล็ก ซี หรือเหล็กอะไรก็ได้นะครับผม เอาให้ได้ขนาดสี่นิ้วนะครับ ก็จะได้ความหนาความสูงทั้งหมดก็ยี่สิบเซนนะครับพอดีจะได้รับจันทันนะครับผม เนี่ยครับก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ คือเหล็กแพงนะครับเราก็ไปหาวิธีลดสเปคเหล็กเอานะครับดูตามความแข็งแรงและความเหมาะสมของหน้างานแต่สำหรับหลังคาเมทัลชีทเรา มันไม่ได้หนักมากนะครับแต่ว่า เอาแรงลมนะครับผม ให้รับลมได้ดีๆนะครับผมเนี่ยครับเสร็จแล้วเราก็ ใส่ตัวหน้าก่อนก็ได้นะครับตัวหน้ากับตัวหลังเพื่อจะล็อกหัวให้อยู่แล้วก็ถอดค้ำยันนะครับผมเนี่ยครับตัวยื่นรับเออตัวรับจันทันเนี่ย จะอยู่ต่ำกว่าตัวเมนหลักเนี่ยนะตัวตัวถักเมนหลักนะครับตัวถักเมนหลักทั้งสี่ตัวเนี่ย เพื่อเวลาเราวางจันทันจะได้เสมอกันพอดีเลยนะครับจะได้ไม่เปลืองเหล็กขึ้นนะ แต่ว่าอย่างนี้ว่าเปลืองเหล็กไหมก็เปลืองแต่ทำงานง่ายนะครับผม เพราะว่าการเชื่อมข้างล่างเนี่ยยังไงก็ก็ดีกว่าที่เราจะขึ้นไปเชื่อมข้างบนเนี่ยครับ เดี๋ยวเราใส่ล็อกๆแล้วแต่นะครับ วิธีใส่เราก็ใส่อย่างนี้ก็ได้นะครับไล่ใส่ทีละช่องก็ได้นะครับผมแต่ว่าต้องหาวิธีค้ำยันให้อยู่ไม่ให้ล้มดิ่งนะครับ คือเวลาเขียนแบบเราอาจจะเขียนง่ายนะครับ คือมันก็จะดูตรงนะครับ จริงๆการทำงานจริงก็ต้องได้ดิ่งอย่างนี้เหมือนกันนะครับผม นี่ก็จะไล่ไปนะครับ หนึ่งสองสามสี่ อย่างนี้นะครับ ตามหัวเสานะครับ เนี่ยครับเสร็จแล้วก็ไล่ใส่ตัวยื่นเออตัวไม่ใช่ตัวยื่นโทษทีนะครับ ตัวรับจันทันนะครับ ตัวรับจันทันก่อนนะครับ จะลดระดับไปเรื่อยนะครับ แต่ละช่องจะไม่เท่ากันต้องวัดจากหน้างานจริงนะครับแล้วเนี่ยครับถ้าเกิดเรามองจากข้างบนก็คือจะไม่มีเสากลางนะครับ จุดที่วงกลมดำๆเนี่ยผมตัดเสากลางนะครับ ตรงนี้ ถ้าเราไม่มั่นใจเราก็เสริมเหล็กอีกทีก็ได้นะครับ หรือไม่ถ้า ถ้าถ้าอยากให้ดีเราใช้เหล็ก C เลยนะครับ เหล็ก C สองตัวนะครับสำหรับตัว ตัวจันตัวเมนหลักนะครับ ตัวเมนหลักตัวที่เราไม่มีเสากลาง แต่ว่าขนาดนี้ผมว่าอยู่เหลือเฟือนะครับ ผมเคยทำแล้วหลังหนึ่งนะครับ แต่ว่าเราใช้เหล็กกล่องสี่คูณสองนะครับผม แล้วก็ความหนาอยู่ที่หนึ่งมิล หนึ่งจุดแปด มิลนะครับผม ส่วนใหญ่จะใช้นิดแล้วเหล็ก เดี๋ยวนี้ก็ มิลห้าก็ถ้ามิลห้ามกก็โอเคนะครับผม นะครับส่วนตัวสีน้ำเงินเนี่ยเราจะต้องเสริมตัวตัวรับจันทันนะครับผมมันเสริมเดี่ยวนะครับ ถ้าเกิด เรากลัวแอนนะครับผมจริงๆแล้วหลังคาเมทัลชีทไม่แอนนะครับ บางหลังผมก็ไม่ได้ใส่ แต่ถ้าหลังไหนที่เราเสนอราคาให้เจ้าของบ้านแล้วผมจะใส่ให้นะครับ เนี่ยนะครับที่วงกลมชี้ก็คือเวลาเราใส่ตัว จันทันนะครับผมตัวจันทันเราก็ขีดไว้เลยขีดเส้นแล้วก็วาง จะง่ายนะครับผม ผมยื่นแปดสิบผมก็วัดไว้แปดสิบแล้วก็ขีดเส้นขีดเส้นก็วางแล้วก็ดึงเอ็นหัวท้ายเลยครับง่ายนะครับผม แล้วค่อยตัดด้วยใบตัดบางก็ได้นะครับถ้าอยากทำงานง่ายนะครับเนี่ยครับตัวรับจันทันนะครับอย่าลืมนะครับ ต้องต่ำกว่านะครับต้องต่ำกว่าตัวเมนหลักนะครับสมมติสิบเซนก็เว้นไว้สิบเซนเหล็กสี่นิ้วนะครับตามขนาดของเหล็กเลย เสร็จแล้วก็วางจันทันเนี่ยครับง่ายๆนะครับ เนี่ยครับเห็นนะสังเกตตรงนี้เลยผมเน้นตรงนี้เพราะว่าก็ผิดบ่อยนะครับบางท่านก็ไปวัดเต็มมาใส่เอาจันทันสูงกว่าก็ได้แก้นะครับผม นี่ครับส่วนสีน้ำเงินเนี่ยครับผมใส่เป็นสีน้ำเงินจริงๆก็เหล็กอันเดียวกันแล้วครับ ให้ดูแตกต่างนะครับเนี่ยครับนี่คือตัวเสริมนะครับจริงๆไม่ ต้องดูจากหน้างานนะครับว่าจำเป็นไหมครับผม เสร็จแล้วก็อยู่ประมาณนี้ก็แข็งแรงสำหรับโครงเหล็กวันนี้ผมจะลงให้ประมาณนี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะยาวไปเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการตัวยื่นรับจันทันเลย ต่อไปอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับ เพราะว่าบางท่านอาจจะไม่เข้าใจนะครับผมสำหรับท่านใดที่ยังไม่เข้าใจก็โทรมาหาเหมือนผมยินดีนะครับผมยินดีตอบนะครับ คือบางท่านไม่ไม่รู้นะครับผม เรายังไม่รู้นะครับ ไม่มีใครรู้มา แต่เริ่มนะครับผมเพราะว่าเราทำผมก็ผมก็ลองผิดลองถูกมานะครับผม แล้วก็สำหรับท่านใดที่สนใจเรื่องแบบนะครับแบบถ้าเกิดว่าเป็น เป็นแบบที่เราจะสร้างแบบอวตารนะครับแบบ AutoCAD ที่เราจะเอาไปให้ช่างสร้างเป็นตัวกลางนะครับผมแบบ สี่ห้า แผ่นเนี่ย คุยกันได้นะครับผมผมเอาหลักร้อยนะครับผมแบบ AutoCAD นะครับ แบบ สาม ดี เหมือนกันนะครับผมสำหรับ เอฟ ซี ผมเอาหลักร้อยพอสำหรับ สำหรับท่านที่ไม่ไม่มีคนทำให้นะครับผม คือจริงๆแบบก็ ทำก็ว่ายากก็ไม่ยากนะครับสำหรับคนเป็นนะครับผมแต่ว่าท่านใดที่ไม่เป็นต้องการก็โทรมา โทรมาเลยนะครับผมโทรมาหาผมโดยตรงเลยครับมีเบอร์อยู่นี่นะครับเดี๋ยวผมเขียนให้นะครับผม สำหรับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับผม ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ